ขออนุญาตนิดนึงนะคะจากทีมงานพลังทิพย์นะคะวันนี้อยากจะให้กล่าวอะไรเล็กน้อยนะคะถึงพี่อรัญญาที่ได้รับรางวัล Manager of the Year อันดับสองภาคประเทศไทยค่ะ
ก็ยินดีกับพี่อรัญญาทวีลาภาภรณ์นะคะ ก็บอกเลยว่าพี่เขาเก่งจริง ๆ และขอชื่นชมจากคุณธัญรัตน์มีดีค่ะค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณธัญรัตน์ด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งภาคประเทศไทยค่ะสำหรับคุณกิตนะคะอยากให้กล่าวอะไรเล็กน้อยกับพี่อรัญญาค่ะ
ก็ ฝากถึงพี่สาว เราอยู่กันมานาน เจอกันมาบ่อย ก็ยินดีพี่รัญญาด้วยนะครับ พี่เป็นแบบอย่างของน้องๆนะ ที่พร้อมจะเดินตามนะครับ ก็เพียงแต่จะบอกพี่ว่าให้รักษาสุขภาพ แล้วก็ ดูแลน้องๆต่อไปให้ดีนะครับ พลังทิพย์ก็ยังต้องพาพึ่งอาศัยพี่เยอะนะครับ ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จต่อไปครับพี่ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณกฤษด้วยนะคะที่ปีนี้ได้รับรางวัล Hall of Fame นะคะรู้สึกปีนี้ได้รับแค่สองท่านเท่านั้นใช่ไหมคะยินดีด้วยเพราะว่าคุณกฤษเป็นผู้นำทีมทัพพระสุธาของเราซึ่งพี่อรัญญาก็อยู่ในทัพเดียวกันนะคะปีนี้ทัพพระสุธายิ่งใหญ่อันดับหนึ่งเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่กฤษขอบคุณค่ะ ก็อยู่กับคุณวิษณุสีทองแดงนะคะเอ่ออย่างวันนี้อยากจะให้คุณไอซ์นะคะกล่าวถึงพี่อรัญญาในฐานะที่วันนี้ได้รับรางวัล Manager of the Year อันดับสองภาคประเทศไทยสักเล็กน้อยนะคะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีแล้วครับ แล้วก็ดีใจกับคุณป้าอรัญญาด้วยครับก็ที่ผ่านมาแล้วก็เห็นคุณป้าเป็นแบบอย่างที่ดีมาเสมอ
ค่ะ
วันหนึ่งก็อยากจะเก่งให้เหมือนคุณป้า
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณด้วยครับที่คุณป้าเนี่ยได้ให้โอกาส ผมคนหนึ่งแล้วให้ได้ได้เป็นลูกศิษย์ของคุณป้าด้วยครับไงก็ขอแสดงความยินดีกับคุณป้าด้วยครับขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้ไม่ทราบคุณวิษณุรับรางวัลอะไรบ้างคะ
อ่าวันนี้ผมมารับรางวัล ยู เอ็ม of the Year ครับอันดับหนึ่งครับภาคประเทศไทย
โอ้โหขอแสดงความยินดีเช่นกันนะคะจากทีมงานพลังทิพย์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและตอนนี้เราอยู่กับคุณบุญยงนะคะค่ะวันนี้คุณบุญยงไม่ทราบรับรางวัลอะไรบ้างคะ
วันนี้รับ Hall of Honor ฮะ
อ๋อ Hall of Honor เป็นครั้งที่ที่
Hall of Honor ครับผมครับ เป็นครั้งแรกฮะครั้งแรกกันครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะปีหน้า Hall of Fame ใช่ไหมคะ
<laughs> อีกหลายปีเหมือนกันนะโอเค
หลายปีใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะอนาคตคุณอยู่ไม่ไกลค่ะวันนี้อยากจะให้คุณบรรยงช่วยกล่าวถึงพี่ทีมงานพี่อรัญญาสักเล็กน้อยที่วันนี้พี่อรัญญาได้รับรางวัล Manager of the Year อันดับสองภาคประเทศไทยค่ะ
ครับเออถ้าพูดถึงพี่อรัญญาเนี่ยผมชื่นชมนะฮะว่าแกเป็นคนที่มีความวิริยะอุตสาหะนะฮะและก็อดทน
ค่ะ
เราสนิทแกมาตั้งหลายปีฮะ
ค่ะ
แกยังเคยแกยังเคยทับเราทับธรณีนะฮะ
อ่ะค่ะ
แกยิน เอาเป็นพระสุธาสามแล้ว
อ่า ค่ะไม่เป็นไรคนเก่าเราจะรู้จักทัพธรณีดีค่ะ
แล้วก็ ครับครับก็ก็ก็ยินดีกับพี่อรัญญาด้วยที่ว่าประสบความสำเร็จในวันนี้นะฮะและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคนหนึ่งของ เอ เอ และพวกเราก็ดีใจกับคุณอรัญญาด้วยนะครับครับ
ค่ะขอบคุณคุณบรรยงมากนะคะและขอแสดงความยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผม ครับผมขอบคุณครับครับ
ค่ะเอ่อตอนนี้เราอยู่กับคุณพัชราหวังว่องวิทย์นะคะ วันนี้พี่พัชรารับรางวัลอะไรบ้างคะ
อ๋อ ก็ได้ อี ดี ดี กับผู้จัดการ of the Year แล้วก็มีตัวแทน of the Year ก็ยินดีกับคุณอรัญญา เพราะคิดว่าน่าจะได้ที่หนึ่งอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะก็ฝีมือมีอยู่แล้วนะ ก็พลังเป็นทิพย์อยู่แล้วนะ ก็ขอให้ได้ทุกปีเลยนะ แล้วก็ขอให้โชคดีแล้วกัน แล้วเชื่อว่าเอ่อกลุ่มพลังทิพย์ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่ใน เอ เอ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีใครแล้วทำได้ขนาดนี้คนเดียวอ่ะสุดยอดอยู่แล้ว ลูกๆทุกคนขอให้กตัญญูกับอรัญญา เพราะอย่างนี้หายากอยู่แล้ว นะ ชื่นชม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานอันทรงเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่พวกเราทุกคนพลัง เอ เอ ทุกคนรอคอยค่ะ นั่นคือพิธีมอบรางวัล เอ ไอ เอ Annual Agency Awards สองพันแปด นะคะ และวันนี้ดิฉันปลายธนาอัมพุทธได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ สำหรับงานพิธีมอบรางวัล เอ เอ Annual Agency Awards สองพันแปด นั้นต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของพวกเราชาว เอ เอ เลยนะคะ นั่นก็เพราะว่าทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลอันทรงเกียรติค่ะ เป็นบุคคลที่สามารถพิชิตคุณวุฒิสโมสรต่างๆ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และบากบั่นภาคเพียรมาโดยตลอด บนงานบริการด้านการประกันชีวิตสายนี้นะคะ หลายท่านเนี่ยใช้เวลาเดินทางมาไกลแสนไกลนะคะ หลายท่านเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มต้น เพิ่งจะมาพบกับอุปสรรคต่างๆ นานาประการ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกเราชาว เอ เอ ทุกคนค่ะ เพราะพวกเราไม่ไม่รู้จักคำว่าย่อท้อ สะกดคำว่าท้อไม่เป็นนั่นเองนะคะ จนมาถึงวันนี้ค่ะ วันที่รางวัลแห่งความสำเร็จรออยู่ตรงหน้านี้แล้วนะคะ รอให้นักสู้ผู้ไม่ย่อท้อก้าวขึ้นมารับรางวัล และก็จะได้รับการจารึกชื่อเสียงของท่านเอาไว้ในฐานะ The Great ของวงการประกันชีวิตตลอดไปค่ะ และในค่ำคืนนี้นะคะ ทุกท่านนั้นจะได้พบกับ The Great ในปี สองพันแปด ซึ่งแต่ละท่านนั้นได้สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ ปรบมือต้อนรับนะคะสำหรับขบวนเกียรติยศขึ้นมารับรางวัล เอ ไอ เอ Annual Agency Awards สองพันแปด ณ เวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ ขอทุกท่านต้อนรับขบวนเกียรติยศ Manager of the Year ประจำปี สองพันแปด นำโดย Manager ยอดเยี่ยมอันดับที่หนึ่ง และลำดับต่อไปเป็นขบวนเกียรติยศ Agent of the Year ประจำปี สองพันแปด นำโดย เอเจนต์อันดับที่หนึ่ง คุณตักกธรทวีลาภาพรจากพลังทิพย์ขอเสียงปรบมือให้กับคุณตักกธรและ ของพวกเรานะคะเป็น The Great ของ เอ เอ ในปี สองพันแปด ค่ะ ขอชื่นชมนะคะ และก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน เราส่งกำลังใจให้กับเด็กของเราหน่อยได้ไหมคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับขบวนเกียรติยศของพวกเราด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะขบวนเกียรติยศที่กำลังจะขึ้นสู่เวทีขบวนต่อไปก็คือ และขบวนปิดท้ายเป็นขบวนเกียรติยศของเราในค่ำคืนนี้กับ The Great ทั้งเจ็ดในขบวน Hall of Honor ประจำปี สองพันแปด นะคะ ตอนนี้เราเรียกกันว่า The Great ของ เอ เอ ประจำปี สองพันแปด อยู่ด้านบนเวทีทุกท่านแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ เวทียังตื่นเต้นเลยนะคะ ให้กับคนเก่งทั้งนั้นเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ The Great ทุกท่านนะคะพักผ่อนด้านหลังเวทีนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะลงไปพักผ่อนด้านหลังเวที เพื่อเข้าสู่ช่วงมอบรางวัลต่อไป ช่างภาพใจเย็นๆนะคะอีกสักครู่ได้ถ่ายอย่างแน่นอนเพราะว่าลำดับต่อไปจะเป็นช่วงของการมอบรางวัลกันเลยนะคะ
ค่ะแล้วภาพที่สักครู่นี้ที่เราได้เห็นไปนะคะก็เป็นภาพของขบวนของผู้ที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้นะคะมีมากมายเลยนะคะแล้วเดี๋ยวภาพต่อไปเราไปติดตามบรรยากาศในงานนะคะ เชิญชมเลยค่ะ ค่ะพี่แอ๊กคะวันนี้อยากจะให้พี่แอ๊กกล่าวอะไรเล็กน้อยๆเกี่ยวกับความสำเร็จของภาครังทิพย์วันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเอ่ออยากจะบอกบอกบอกเพื่อนๆว่ารู้สึก อยู่ในหน่วยงานพลังทิพย์นี้ทำให้รู้สึกเราก็พลอยได้รับเกียรติอันนี้ด้วยอะค่ะเพราะพี่อรัญญาเป็นผู้ที่มีความสามารถมากๆเลย ก็เหมือนเป็นจอมยุทธยุทธหญิง และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆได้ พี่เขาได้ of the Year แทบจะทุกปี และปีที่ผ่านมาพี่เขาก็ได้เปิดประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของ เอ เอ ว่าเก็บเบี้ยสูงมากๆเลย เป็นการจารึกประวัติศาสตร์ใน เอ เอ เลยอะค่ะ ก็
มีอะไรกล่าวถึงพี่อรัญญาด้วยไหมคะ
ก็รู้สึกพี่เขาเก่งเก่งอ่ะสักวันหนึ่งเราก็อยากจะเก่งแบบพี่เขาบ้างอะค่ะ
ค่ะขอให้พี่แอ๊ะสำเร็จอย่างนั้นจริงๆค่ะขอบคุณค่ะพี่แอ๊ะค่ะ ค่ะพี่ติ๊กคะวันนี้อยากจะให้พี่ติ๊กกล่าวถึงความสำเร็จของพลังทิพย์แล้วก็พี่อรัญญาแล้วก็ลิลลี่สักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะก็ ปีนี้เป็นปีดีของพลังทิพย์นะคะ ไม่ว่าจะตำแหน่ง Manager of the Year ของพี่รัญญาหรือว่า Agent of the Year ของลิลลี่นะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของเราจริงๆ แล้วก็หวังว่าปีหน้าเนี่ย พลังทิพย์เราก็คงได้ of the Year อีกอีกต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ตู่ล่ะคะกล่าวอะไรไหมคะพี่อรัญญาคะ
เออขอแสดงความยินดีกับพี่อรัญญา ที่ได้รางวัล ในครั้งนี้ แล้วแล้วขอลิลลี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะสองสีพี่น้องคนเก่งของพลังทิพย์คนหนึ่งนะคะค่ะขอบคุณพี่ติ๊กพี่ตู่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะน้องโบคะวันนี้พี่อรัญญาได้รับรางวัล
ค่ะ
Manager อันดับสองของประเทศไทยน้องโบอยากจะกล่าวอะไรแสดงความยินดีกับพี่อรัญญาบ้างคะ
ค่ะ อ๋อก็ขอให้พี่อรัญญาก็จะแสดงความยินดีกับพี่อรัญญานะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แบ่งปันถึงลูกน้องบ้างค่ะ
ขอบคุณน้องโบมากค่ะเช่นกันค่ะค่ะพี่หยอยโชว์โชว์โชว์หุ่นนิดนึงได้ไหมคะโอ้โหชุดนี้สั่งตัดพิเศษเลยไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะค่ะ
พี่จอยคะอยากจะให้พี่จอยกล่าวถึงพี่อรัญญาที่วันนี้ได้รับรางวัล Manager อันดับสองภาคประเทศไทยสักเล็กน้อยนะคะ
ก็ด้วยความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของพี่รัญญาเนี่ยจริงๆแล้วแกสมควรจะได้รับรางวัลแบบนี้ทุกปีนะคะแล้วก็เราในฐานะที่อยู่ในทีมงานของพี่รัญญาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเราอยู่กับแม่ที่ถูกคนที่ถูกนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่รัญญาจะทำให้พวกเราก้าวหน้าแล้วก็เป็นเหมือนพี่รัญญาด้วยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่รัญญานะคะ
แล้วก็ลิลลี่ด้วยนะคะได้รับรางวัล Manager เอ่อ Agent of the Year ภาคประเทศไทยเช่นกันพี่สวยเอ่อกล่าวอะไรถึงลิลลี่สักเล็กน้อยด้วยนะคะ
ยังไม่ได้เจอหน้าลี่เลยนะคะแต่ว่ามีน้องๆที่มาด้วยกันเนี่ยชมว่าวันนี้พี่ลี่น่ารักมากเลยก็ยินดีกับลิลลี่ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ลิลลี่ รักษาผลงานแบบนี้ทุกๆปีนะคะแล้วก็เพราะว่าลิลลี่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจของพี่รัญญาด้วยนะคะ
แล้วไม่ทราบว่าปีนี้พี่สวยรับรางวัลอะไรบ้างคะ
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่คือปีที่แล้วเราขี้เกียจมาก่อนหน้านี้เราก็เลยไม่ได้รับรางวัลแต่ว่ามางานนี้แต่ว่าตั้งใจไว้ว่าปีหน้าจะขึ้นรับรางวัลค่ะ
คาดหวังรางวัลอะไรไว้บ้างคะ
ก็จริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะคะอยากได้จริงๆที่ทำก็คือทำ ไอ คิว เอ แล้วก็อยากได้ เอ็ม ดี ซี แล้วก็อยากได้เป็นตัวแทน of the Year ของพระสุธาแต่ว่าของบริษัทเนี่ยยังไม่กล้าคิดเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะก็ขอให้พี่สวยได้รับรางวัลตามที่ตั้งใจทุกประการเลยนะคะขอบคุณพี่สวยมากค่ะ
วันนี้สวยมากนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งบนเวทีบ้างอะค่ะ
ครับผม
ก็เห็นบรรยากาศแล้วก็อยากจะรับบ้าง
ครับ
สักวันหนึ่งความฝันคงจะเป็นจริงอะค่ะ
ครับ อ่าก็ก็ผมอวยพรให้ได้นะ
ค่ะ ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพี่อรัญญารับ Manager of the Year ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ได้ได้ข่าวฮะอันนี้เรื่องจริงเลย
เหรอเพราะว่าเห็นรูปอยู่
อ่าอันดับสองครับ
ค่ะ อ๋ออันดับสองโหยินดีมากเลยค่ะค่ะ
แล้วก็มีน้องลิลลี่
อ๋อน้องลิลลี่คือลูกสาวใช่ไหมคะอืม
อ่า ใช่ครับเป็นอ่าตัวแทนอันดับหนึ่งภาคประเทศไทย
อ๋อโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะเก่งมากเลยค่ะพี่
ครับ
พี่เขาเป็นทั้งคนเก่งและคนดีด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับงาน of the Year ของบริษัทปีนี้ครับ
ก็รู้สึกยินดีทุกปีนะคะ แล้วก็ปีนี้ยินดีเป็นพิเศษที่เอ่อพี่อรัญญาของเราได้รับรางวัล Manager of the Year อันดับสองภาคประเทศไทย
ครับ
นะคะอยากจะให้พี่ได้รับรางวัลอย่างนี้ทุกปีแล้วแต่ขอให้เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ยินดีกับลิลลี่ด้วยนะคะ ที่ได้รับตัวแทนอันดับหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันนะคะก็เป็นเชิดหน้าชูตาของพลังทิพย์
โอ้โห ครับ ครับ
ค่ะ แล้วภูมิใจมากที่ได้อยู่ทีมงานนี้ค่ะ
โอ้โหขอบคุณ
มาหลายคนค่ะพี่
เหรอครับเหรอครับแหมขอเอ่อขอชมนะว่าชุดสวยมากนะโอ้โหโชว์ชุดเลยนะครับอ่ะอย่าอย่าให้น้องก้อยกล่าวแสดงความยินดีกับพี่อรัญญาแล้วก็ในฐานะเราตัวแทนพลังทิพย์ด้วยครับ
ค่ะก็อยากจะบอกพี่อรัญญาว่าพี่สุดยอดมากเลยนะคะก็พี่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับหนูนะคะแล้วหนูจะตาม เอ่อเวที of the Year นี้ภาคประเทศไทยนี้ไปติดๆค่ะ
นะฮะน้องลิลลี่น้องลิลลี่
อ่าพี่ลิลลี่ด้วยค่ะก็สุดยอดเช่นกันนะคะหวังว่าพี่ลิลลี่จะขึ้นบนเวทีให้เราให้ได้เห็นได้ยินดีด้วยทุกๆปีค่ะ
ครับครับครับโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
และมาถึงรางวัลผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคประเทศไทยอันดับที่สอง สามารถทำผลผลิตค่าบำเหน็จปีแรกได้ เจ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท จากพลังทิพย์ คุณอรัญญาทวีลาภาภรณ์ค่ะ
แล้วมาถึงรางวัลถัดไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่อรัญญาสักเล็กน้อยค่ะ
เอ่อ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าอะไรดีครับ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆฮะคือดีใจแทนพี่เขาจริงๆ ดีใจกับ ดีใจกับพลังทิพย์นะ เอ่อมันไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้บ่อยนัก แต่เชื่อว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจะมีแบบนี้ทุกๆ ปีทุกปีครับฝากพี่รัญญาด้วยนะครับ และคุณพลังทิพย์ทุกคนนะครับ ดีใจด้วยจริงๆครับ ดีใจมากครับ
รู้สึกที่พี่ญาได้ of the Year อันดับสองด้วยครับขอเรียน
ประกันอุบัติเหตุและสุขภาพ
ค่ะ รู้สึกยินดีกับพี่สาวคนเก่งนะคะ เพราะว่าปลาบปลื้มพี่เขาเป็นอาจารย์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ของคนทั้งประเทศ ขอให้พี่นะคะ ครองตำแหน่ง of the Year ตลอดกาลค่ะ แสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ พี่อรัญญาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้จัดการยอดเยี่ยม เบี้ยประกันรวม
ชื่นชมพี่รัญญา เป็นแบบอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่น แล้วก็ สมควรได้เป็นที่หนึ่งอ่ะ แต่ว่าพอดีนิดนึงก็ขอเป็นปีหน้าแล้วกันพี่ นะพี่นะ พระเจ้ายังทดลองพี่อยู่ ขอให้เป็นปีหน้า แล้วขอพระเจ้าอำนวยพรพี่นะ ตามพระพรที่มาจากลูกสาวพี่อ่า
ขอบคุณคุณตั้งสิทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะรบกวนให้คุณอรรถพลกล่าวแสดงความยินดีกับพี่อรัญญากับพี่สลิดด้วยนะคะ
ไม่ได้ฟุกนะพี่ไม่ฟุกนะ
เหรอ อ้าว นั่นแหละ วันนี้ดีใจมากที่น้องสาวคนสวย ได้รับรางวัล ถึงแม้เป็นที่สองก็ตาม ก็ดีใจ แล้วแล้ว แล้วแล้วต้องต้องพูดถึงหลานด้วยเปล่า ถึงพูดถึงหลานด้วยเปล่า <laughs> แล้วก็ดีใจกับหลานด้วยที่ได้ที่หนึ่งรู้สึกเก่งกว่าแม่ด้วยใช่ไหมซ้ำ อ้าวเธอพูดหน่อย
สามารถทำผลผลิตค่าบำเหน็จปีแรกได้ถึง สิบห้า
พี่พี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องอรัญญานะ พี่ภูมิใจที่น้องเป็นคนเก่งอะค่ะ ก็ขอให้น้องมีกำลังใจทำงานต่อไป เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของปีนี้ปีปีศูนย์เก้าด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
กล่าวแสดงความยินดีกับพี่อรัญญาหน่อยนะครับที่ได้ manager อันดับสองของภาคประเทศไทยครับพี่
อ๋อขอร่วมแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับพี่อรัญญาครับผมแล้วก็ยังไงก็ช่วยสนับสนุน Worksite ด้วยนะครับในอันดับต่อไปนะครับผมนะฮะยังมีน้องๆที่ลงต้องการที่จะเข้าโครงการของเราอีกนะครับขอให้พี่อรัญญาสุขภาพร่างกายแข็งแรงและทำ of the Year ปีหน้าด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณสุภักดิ์นะคะ อยากจะให้คุณสุภักดิ์ช่วยกล่าวถึงพี่อรัญญาในฐานะเป็นต้นน้ำของพลังทิพย์คนหนึ่งนะคะ วันนี้พี่อรัญญาได้รับรางวัล Manager of the Year อันดับสองของประเทศไทยค่ะ ขอเชิญกล่าวแสดงความยินดีนิดนึงค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดี เป็นบุคคลที่มีความสามารถ และเป็นคนเก่งในประจำปี แต่ในอดีตที่ผ่านมาก็เก่งตลอดละ และเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เพราะงั้นมีคนที่สนับสนุนเยอะ สามารถที่หาลูกค้ารายใหญ่ ๆ ได้ แล้วก็เป็นนักพูดนักบรรยาย เป็นบุคคลที่เราน่าเชื่อถือ ระหว่างที่อยู่กันใกล้ชิด เราก็เข้าใจดีว่า เป็นคนที่ขยันและหาลูกค้าได้เยอะตลอดเวลา ก็ขออำนวยอวยพรให้ จงทำอย่างนี้ตลอดไปและประสบความสำเร็จ ปีหน้าก็ได้เป็น of the Year อีก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ
ขอบคุณแทนพลังทิพย์ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
และเราจะเข้าสู่การมอบรางวัล ในลำดับถัดไปก็คือ รางวัลตัวแทนยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งตัวแทนยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคประเทศไทย อันดับที่หนึ่ง ท่านสามารถทำผลผลิตค่าบำเหน็จปีแรกได้ถึง สิบเอ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสอง บาท จากพลังทิพย์ คุณตักกธรทวีลาภาพรค่ะ
อาชีพประกันชีวิตเป็นอาชีพที่คนในไม่อยากออกคนนอกไม่อยากเข้าค่ะ เพราะคนนอกวงการมองไม่เห็นถึงความเป็นไปได้ของความสำเร็จในอาชีพ แต่คนในจะรู้ดีว่าอาชีพนี้สวยงามเพียงใด รางวัลนี้ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ เป็นรางวัลที่ดิฉันดีใจมากที่ได้รับนะคะ อยากจะ บอกว่ารางวัลที่หนึ่งไม่ได้มาได้โดยง่าย แต่มาจากการตั้งใจมุ่งมั่นทำงานหนัก และบวกกับจังหวะและโอกาสด้วย ซึ่งปีนี้เป็นปีของดิฉันค่ะ แต่ทุกท่านก็สามารถได้รับความสำเร็จอันนี้ด้วยเช่นกัน อย่างน้อยการหยิบยื่นหลักประกันให้กับแม่ม่ายลูกกำพร้า ให้เขามีเรี่ยวแรงในการสู้ชีวิตต่อ นั่นก็ถือเป็นความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วนะคะ อยากจะถือโอกาสนี้ขอบคุณบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือคนที่ให้กำเนิดและให้อาชีพ ก็คือคุณแม่ของดิฉันค่ะ คุณอรัญญาทวีลาภาพรภาคพลังทิพย์ นั่นเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างทั้งในเรื่องของคุณธรรม ในด้านของการทำงานและในด้านการดำเนินชีวิต อยากบอกว่ารักหม่าม้านะคะ และอยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณขอบคุณทัพพสุธา ทุกคนที่เป็นแรงผลักดันที่ดี ขอบคุณพี่น้องเครือพลังทิพย์และทีมเลขาทุกคนที่เป็นกำลังใจที่ดีเสมอมา และขอบคุณบริษัท เอ ไอ เอ ที่เป็นมีที่มั่นคงดังขุนเขาเพื่อคนไทยทุกคน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณตักกธรทวีลาภาพรจากพลังทิพย์ค่ะ ตัวแทนยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคประเทศไทยอันดับที่หนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งสำหรับคนเก่งของเราด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ
ไอ้ยา อ๋อ ไม่หันมอง
ประเทศไทยลำดับที่ ห้า
อ๋อมองไม่เห็นใช่ไหม
สามารถทำผลผลิตค่าบำเหน็จปีแรกได้
เหรอ
สามล้าน
เออใช่
สามแสนห้าหมื่น
ไม่หันมามอง ไม่หันมามองเลย
ปาระเบิดปลาลูก
อ่า นี่เห็นแล้วเห็น เออ
ตัวแทนยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคประเทศไทยอันดับที่ หก สามารถทำผลผลิตค่าบำเหน็จปีแรกได้
อ่า
สองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาท หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท จาก